หลังจากที่คุณตั้งค่าบัญชี และเริ่มใช้งาน Microsoft Copilot และอาจปรับการตั้งค่าภาษาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วจะคุยกับ Copilot ยังไงให้เข้าใจกันนะ ก่อนอื่นเลย เราลองมาทำความรู้จักกับสไตล์การสนทนาต่างๆ ที่มีให้เลือกใช้กันก่อนดีกว่า ด้านบนของหน้านี้ คุณจะเห็นตัวอย่างคำสั่งต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณรู้จักวิธีการคุยกับ Copilot ตัวอย่างเหล่านี้มีไว้เพื่อจุดประกายไอเดีย และเป็นแนวทางในการโต้ตอบกับ Copilot เพื่อให้คุณใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ถ้าลองเลื่อนลงมาอีกนิด คุณจะเห็นตัวเลือกสำหรับปรับสไตล์การสนทนา มี สาม สไตล์ให้เลือกใช้ คือ สร้างสรรค์ สมดุล และแม่นยำ แต่ละสไตล์ก็จะมีคำอธิบายสั้นๆ บอกไว้ด้วย ว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ถ้าอยากได้ไอเดียใหม่ๆ หรือแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ก็ต้องใช้สไตล์สร้างสรรค์ สไตล์นี้เหมาะมากสำหรับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นการแต่งเรื่อง เขียนอีเมล หรือระดมไอเดียใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากได้ไอเดียกิจกรรมสร้างทีมสนุกๆ ลองใช้สไตล์สร้างสรรค์ แล้วถาม Copilot ว่า ช่วยออกแบบกิจกรรมสร้างทีมที่เน้นความสนุกและกระชับมิตรหน่อย ขอแบบมีธีมกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันได้ทุกคน แถมมีรางวัลที่เข้ากับเป้าหมายของบริษัทและความชอบของพนักงานด้วย วิธีนี้จะช่วยให้คุณสร้างกิจกรรมสร้างทีมที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ และสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงานได้ ถ้าต้องการข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ ต้องเลือกใช้สไตล์แม่นยำ เหมาะมากสำหรับงานวิจัย คำถามเชิงเทคนิค หรือเรื่องที่ต้องการความละเอียดและความถูกต้องเป็นพิเศษ ประโยคที่ใช้กับสไตล์แม่นยำ ตัวอย่างเช่น ช่วยสรุปงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับการอพยพของนกเพนกวินหน่อย โดยเน้นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมต่อเส้นทางและพฤติกรรมของพวกมัน คำสั่งแบบนี้จะช่วยให้คุณได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำจากงานวิจัยต่างๆ ถ้าอยากได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แถมยังมีลูกเล่นและความคิดสร้างสรรค์ผสมอยู่ด้วย ต้องลองใช้สไตล์สมดุล เหมาะมากสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันที่ต้องการทั้งข้อมูลและความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างประโยคอาจเป็น ช่วยร่างแผนพัฒนา soft skills ในที่ทำงานเป็นเวลาหนึ่งเดือนให้หน่อย โดยระบุวัตถุประสงค์เฉพาะ กลยุทธ์ในการพัฒนา และวิธีการวัดความก้าวหน้า คำสั่งแบบนี้จะช่วยให้ Copilot สร้างแผนพัฒนาตัวเองที่เน้นเรื่อง soft skills ให้คุณ ลองมาดูตัวอย่างกันว่าใช้งานยังไง เริ่มด้วยการเลือกสไตล์สมดุล และพิมพ์ตัวอย่างประโยคลงในข้อความ หรือถ้าอยากพูดก็คลิกที่ไอคอนไมโครโฟนทางด้านขวาของช่องข้อความ พิมพ์เสร็จแล้วกดปุ่มลูกศรเพื่อส่งคำสั่ง เมื่อตรวจสอบคำตอบกลับ คุณจะเห็นว่าข้อมูลถูกจัดเรียงตามวัตถุประสงค์ ถ้าอยากให้จัดเรียงข้อมูลแบบอื่น ก็สามารถปรับแต่งได้อีก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากเห็นข้อมูลในรูปแบบตาราง ก็พิมพ์บอก Copilot ไปเลยว่า ช่วยจัดข้อมูลนี้เป็นตารางให้หน่อย Copilot ก็จะเข้าใจได้ทันทีว่าคำว่านี้ หมายถึงแผน แล้ว Copilot ก็จะจัดข้อมูลเป็นตารางให้คุณ ด้านล่างขวาของหน้าจอ คุณจะเห็นตัวเลขบอกจำนวนคำถามที่เหลืออยู่ว่า สอง จาก สามสิบ นั่นหมายความว่าคุณสามารถถามคำถามเพิ่มเติมได้อีก ยี่สิบแปด ข้อในหัวข้อเดียวกันนี้ เมื่อจบการสนทนาลองคลิกหัวข้อใหม่เพื่อเริ่มบทสนทนาในหัวข้ออื่น Copilot พร้อมเสมอที่จะตอบคำถามของคุณ เพื่อให้การสนทนากับ Copilot สนุกและได้ประโยชน์สูงสุด ลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ หนึ่ง ถามหรือให้คำสั่งที่เฉพาะเจาะจง เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ตรงประเด็นกับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น สอง ทดลองใช้สไตล์การสนทนาแบบสร้างสรรค์ สมดุลและแม่นยำ เพื่อทำความเข้าใจความแตกต่าง สาม ถามคำถามปลายเปิด เพื่อกระตุ้นให้ Copilot ตอบกลับอย่างละเอียดและให้ข้อมูลมากขึ้น สี่ ถ้ามีคำตอบไหนที่คุณสนใจ อย่าลังเลที่จะขอรายละเอียดหรือคำอธิบายเพิ่มเติม ห้า ให้ข้อเสนอแนะ ถ้าคำตอบของ Copilot ไม่ตรงกับที่คุณคิดไว้ หก เปิดรับความคิดสร้างสรรค์ โดยถามคำถามที่แปลกหรือสมมุติขึ้น Copilot สามารถจัดการกับหัวข้อที่หลากหลาย เจ็ด ใช้ประโยชน์จากคำแนะนำหรือหัวข้อที่ Copilot เสนอให้ เพราะอาจนำไปสู่การพูดคุยที่น่าสนใจยิ่งขึ้น แปด ใช้ภาษาที่สุภาพเพื่อให้ได้การตอบกลับเป็นไปในเชิงบวก Copilot พร้อมจะช่วยเหลือคุณเสมอ ดังนั้นอย่าลังเลที่จะสนทนา ถามคำถาม และมีส่วนร่วม ทุกการแชทกับ Copilot จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ของคุณแน่นอน